สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ชลบุรีนะคะ นี่คือสวนมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ที่ดกมากๆเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าดกมากๆนะคะ เห็นแล้วขนลุกเลยทีเดียวนะคะ นี่คือมะละกอฮอลแลนด์ที่ใช้โสมแดงควิกนะคะ นี่ คือความพิเศษของโสมแดงควิกพูดถึงแล้วขนลุกเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ นอกจากดกแล้วผิวสวยนะคะ น้ำหนักดีความหวานสุดยอดเลย เพราะว่าเจ้าของสวนบอกเองเลยทีเดียวว่า ไปขายที่ไหนขายหมดเร็วมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าโสมแดงรู้จักไม่ลุกจนนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ทุกท่านนะคะ ลองเปิด YouTube อันนี้มั่นใจได้เลย ตัดสินใจได้เลยนะคะโสมแดงควิกสุดยอดมากๆเลยค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีเฮ้